คุณแพทองธารตอนนี้โอเคในแง่การทำหน้าที่นายกแกทำไม่ได้ใช่ไหมครับว่าแกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าในแง่ของความเป็น ผู้นำของพรรคเพื่อไทยในแง่ของความเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมืองประเทศเนี่ยแกทำอะไรได้มากกว่าที่แกทำใช่ไหมครับแกสามารถแสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียแกสามารถเล่นบทเป็นผู้นำทางความคิดในการพูดว่าประเทศเราควรจะไปทางไหนในวิกฤตแบบนี้ได้
พูดถึงในเรื่องกัมพูชาใช่ไหมถูกต้องเพราะฉะนั้นในรอบนี้
ใช่ในเรื่องกัมพูชา แพทองธารไม่ทำอะไรที่ควรจะทำเลย เธอไม่โชว์ความรักใน
ผม
passion ในการทำเรื่องนี้เอาผมว่าเนี่ยนะเอา passion ของคนไทย 66 ล้านคนเรื่องกัมพูชาเนี่ยนะมาเรียงกันเนี่ยนะคุณแพทองธารไม่ได้อยู่ในแถวหน้าของประเทศเนี่ยที่แบบอยากจะเข้าไปพูดอยากจะเข้าไปแสดงออกไงเห็นคุณแพทองธารทำอะไรในวันนี้ที่เธอไม่มีตำแหน่งนายกเธอพูดได้เยอะมากเลยนะครับเธอวิจารณ์ฮุนเซนก็ได้เธอพูดปกป้องทหารไทยเธอพูดให้กำลังใจคนไทยเรื่องต่างๆทำให้แต่เธอ
แล้ว
ไปดูโซเชียลมีเดียแพทองธารเธอทำอะไร
อ่ะเดี๋ยวฉันจะพูดเขาก็ตัวไม่ทำ
ถูกคุณยิ่ง play safe มากรอบนี้ในแบบที่ไม่กล้าเสี่ยงที่จะพูดอะไรแล้ว play safe จน
ซึ่งเขาพูดได้ในฐานะความเป็นคนไทยนะ
พูดได้แต่
ถูกแล้ว
พูดได้
ว่าพูดแล้วมันถูกหรือมันผิดอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่แต่ว่า อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เหมือนกับ
ค่ะ
เวลาออกรายการร่วมกับผู้ร่วมดำเนินรายการท่านอื่นๆเนี่ยก็มีหลายคนซึ่งเขาเกรงว่าที่ play safe เนี่ยอันนี้ด้วยความเคารพเลยที่ play safe เพราะว่าเขากลัว
ค่ะ
blackmail คือเอาจริงๆอ่ะฮุนเซนเนี่ยมีอะไรอีกเราก็ไม่รู้เขาอาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ใน position ที่กลัวโดน blackmail เนี่ย มันก็ต้องเงียบไงคือมันซึ่งสำหรับผมมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่ว่าต่อให้โดนแขวนไว้โดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
เข้าใจ
บทบาทในการแสดงออกในแต่ละเรื่องในระดับที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางการเมืองอ่ะมันก็ต้องมีเพราะฉะนั้นแต่ผมแยกเรื่องนี้จริงๆออกจากปัญหาที่มีอยู่เดิมซึ่ง ต่อให้เป็นนายกคนอื่นเนี่ย สมมติสนทนาในสิ่งที่ไม่เหมาะสมพูดจาพลาดท่าไปกับผู้นำประเทศอื่นสำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาบอกว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่คือมันผู้นำประเทศอื่นคุยอะไรที่ไม่เหมาะสมผมว่ามีเยอะแยะ อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งแต่อีกปัญหาหนึ่งก็คือตัวคุณแพทองธารเอง ที่ตอนนี้เงียบไปเลยเงียบไปเลยในแบบที่มันไม่ใช่แค่เซ็นเอกสารไม่ได้แต่ว่าแสดงมุมมองที่เกี่ยวกับเรื่องกัมพูชาในแบบที่ต่อเนื่องอย่างแหลมคม
ไม่ได้ทั้งสิ้น
อย่างหนักแน่น แต่ว่าผมก็ไม่อยากไปซ้ำเติมเพราะว่าผมคิดว่าเขาก็เพลี่ยงพล้ำในระดับหนึ่งแล้วจากที่โดนแขวนไว้เช่นนี้แต่ที่อาจารย์ศิโรตม์พูดมามัน ก็จับจุดได้ตรงประเด็นที่คนไทยนึกอยู่ว่าแหละ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดว่าเธอมีสิทธิ์จะพูดแต่คนจำนวนหนึ่งอาจจะบอกว่าไม่พูดปลอดภัยกว่า
ครับ
แล้ว
ซึ่งนั่นคือการคิดเพื่อเอาตัวรอดทางการเมืองไงไม่ใช่วิธีคิดของคนที่เป็นผู้นำประเทศ
ใช่ซึ่งเพราะว่า คือ
ก็ทุกวันนี้เขาไม่ได้กำลังจะเอาตัวรอดทางการเมืองกันทั้งขโยงเหรอคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาคิดแบบนี้เขาก็ไม่คุริฟายจะเป็นผู้นำประเทศนี้แล้ว
แต่ว่า แม้กระทั่งพูดเอาด้วยการใช้วาทกรรมง่ายๆบางเรื่องแบบที่อย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดเนี่ยหลายเรื่องที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดเรื่องกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอารมณ์แบบนี้มาจากนายกนะมันเหมือนกับคนไทยก็จะรู้สึก ใช่เว้ย
คือผมว่าในเวลาที่ประเทศเรามีปัญหาคือ
โดน
ในเวลาที่ประเทศเรามีปัญหาแบบนี้เราเห็นคนไทยทุกกลุ่มเนี่ยเขาแสดงออกว่าเขารู้สึกอยากทำอะไร
ค่ะ
ถูกต้อง
ให้ประเทศแต่คนที่ชื่อแพทองธารซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วเขายังเป็นนายกอยู่แล้วเขายังอยู่ในครม.เขายังเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
มัน
วัฒนธรรมอยู่เขาทำอะไร
ถ้าสม
ใช่แล้วบทบาทนายกในยุคปัจจุบันในหลายประเทศเนี่ยมันกลายมาเป็นเปรียบเสมือนเชียร์ลีดเดอร์นะฮะอันนี้ไม่ได้ด้อยค่าตำแหน่งนายกแต่ว่า
บ้างไง เขาหายไปไหน
มันมีบทบาทอื่นด้วยแต่บทบาทนายกในการเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเป็นคน rally troops สมมุติว่าประเทศกำลังจะออกรบ บทบาทนายกบทบาทประธานาธิบดีโอบามาหรือนายกทรูโดคืออะไรถ้าประเทศกำลังจะออกรบคือ
ค่ะ ค่ะ
rally troop ให้ทหารมีกำลังใจใช่ไหมคือนั่นคือบทบาทเชียร์ลีดเดอร์ของนายกซึ่งจำเป็นณเวลานี้
สมมติถ้าเดียนพูดเองนะคะ
ครับ
สมมติว่าเดียนเป็นนายกอะ เดียนจะใช้คำว่าเดียนนอยได้ไหมคะพอเดียนจะพูดอะไรก็โจมตีซะทุกอย่างพอเดียนไม่พูดอะไรเลยก็หาว่าเดียนก็ไม่ทำอะไรเลยเดียนอยู่ในสภาวะที่เดียนทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ไม่แต่ว่าอารมณ์
นอย
นั้นเนี่ยต้องเป็นอารมณ์ซึ่งไม่ใช่นักการเมืองไงถ้าคือผมเป็นอย่างนั้นได้สมมุติว่าพูดอะไรไปก็มีแต่คนดูด่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นนักการเมืองเนี่ยมันนอยไม่ได้
คือผมว่าถ้าเป็นนักการเมืองแล้วเป็นอย่างที่
เป็นเซเลบนอนได้
เอาเหรอ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดเนี่ยมันก็คือความไม่รับผิดชอบไงเพราะความเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันไม่มีเวลาให้เลือกหน่อยอะ
คือ
ถ้าคุณหน่อย
อาจารย์
เอาเด็กคิดเองนะอย่าเขาไม่ได้นอย
ถูกถ้า อาจารย์
ให้เข้าใจ
เดียนคิดเอง
ถูกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำอาหารแล้วคนมันมัวแต่ด่าติติงไม่ต้องกินฉันไม่ทำให้กินน่ะนอยได้
เอาไม่กิน
ใช่
นอยได้
แต่ความเป็นผู้นำประเทศถ้าคิดอย่างนี้อย่ามาเป็นผู้นำ
ถ้าเกิดสมมติเดียนจะฮึกขึ้นมาล่ะฉันทำให้กินแล้วไม่กินเอาตะหลิวตบนะอะไรเงี้ยเดียนจะ hardcore อย่างนั้นเหรอ
ก็มันก็มากไปมากไปมากไป
ก็ไม่ดีใช่ไหม
แต่เนี่ยแหละผมว่าประเด็นสำคัญคือคุณแพทองธารทำอะไรให้ประเทศได้มากกว่านี้ในเวลาวิกฤตแบบนี้
โอเค
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ